สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็น บัตรรับรองพระแท้ พระ
สมเด็จกุวัดกลางคลอง
สมเด็จกุวัดกลางของข่อยนะครับ
จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้เป็นกุที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชนะครับ มีบางกลุ่มเล่นบางกลุ่มไม่เล่นแต่อาจารย์สุเทพโคมัต เล่นและศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ล่าสุดนะโมเมืองราช ไปค้นหาพระในบ้าน แบ่งปันมาจากพี่สาว ได้มาชุดหนึ่งนะครับนี่ พระสมเด็จกรุวัดกลางของข่อยอันนี้เหมือนกันนะครับ แรกๆไม่มีคนเล่นหานะครับปัจจุบันนี้นะโมบอก ลองไปดูที่บ้านว่ามีหรือเปล่าพ่อไปเอ่ออากงไปแลกโอ่งมาหรือเปล่า ก็ได้มาแล้วก็ ฝากพรรคพวกไปส่งประกวด นี่นะครับก็ได้มามีใบประกวดแล้วก็มาเปรียบเทียบกับที่มีอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับนะโมเมืองราชนะครับว่า จะเปิดให้บูชาแบ่งปันเท่าไหร่นะครับ ไม่นะโมไม่เป็นพระนะครับ ที่ไปเป็นกรรมการตรวจสอบพระนะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการนะครับไม่ใช่กรรมการหลัก
เป็นผู้ช่วย ครับ
สวัสดีครับนะโม
สวัสดีครับพี่เตเทพครับสวัสดีเอฟ
เดี๋ยวไม่ได้แก้ข่าวนะครับ
ซี
พระที่พระทุกองค์ที่ส่งไปให้นะโมตรวจสอบตัดสินเนี่ย
ครับ
พี่วิสุตาเทพอาจารย์อ้วนพระทองเขาดูด้วยกล้องมาแล้วว่าเก๊แท้ยังไงแล้วนะโมมาช่วยตรวจสอบว่า
ครับผมใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มาเป็นกรรมการผู้ช่วยนะครับ
ครับผมใช่ครับ
แต่ก็ต้องแต่งตัวอยู่ในนะในกรรมการ
ใช่ครับผม
แล้วก็คอยตัดสินหรือคอยจัดพระว่า
อ่า
องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองใครสวยกว่ากัน
ใช่ครับผม
นะโม
ครับ
ตอนนี้พระเหลือเยอะไหม
พระเหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือน้อยครับ
เหลือน้อย
ใช่ครับถ้าจะไม่มีละจะมีก็น้อยๆองค์ก็ ครับอาจจะได้อีกสักสองสามคลิป
ขายขายพระสมบัติของพ่อของยะของตระกูลกิน
ครับของกง กงก็เตีย
ของกงกงกระเตีย
ใช่ครับ
ได้ที่มากี่ไร่
ได้ที่มาสองไร่กว่า
สองไร่กว่า
ครับผมแล้วก็ปลูกบ้านปลูกห้องแถวครับ
ให้เช่า
ครับเพราะนโมก็ไม่ได้กินสำเร็จเฮเมาไม่เที่ยวไม่กินไม่ดูดอะไรเงี้ย
ครับได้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 ห้องแถวมาห้าห้อง
ก็ประหยัด ครับผมครับ
แล้วก็ที่มาสองไร่
ครับผม
อันนี้เป็นสมบัติตอนแรกนะวงไม่มีเป็นคนไม่มีสมบัติ
ไม่มีครับไม่มีเมื่อก่อนลำบาก
เอาเอาพระมาขายเป็นสมบัติ
ใช่เมื่อก่อนร้านเด็กร้านอาหารครับเด็กเสิร์ฟ
เป็นหนี้ไหม
เมื่อก่อนโหเป็นหนี้ครับเป็นหนี้เพราะต้องดูแลพ่อแม่ด้วยครับพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็ติดเตียงอยู่ป่วย
อ่า อ่าตอนนี้ยังอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ติดเตียง
ยังยังก็ต้องดูแลอยู่
ครับผมตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นละมองแบบเบาหวานขึ้นตาเนี่ย
อ่า ครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเอา ยาหยอดตามาฝากนะครับถ้าได้เจอถ้ามีโอกาสได้เจอนะถ้าถ้ามาทันนะครับ
<laughs> ครับ
เพราะเขาติดเตียงอยู่นะโม
ครับ
ตอนแรกสนใจพระกุนี่ไหม
พระกุไม่ได้สนใจครับผมตอนนี้เราไป เออเราก็เราเราไปได้หนังสือมาก่อนเราถึงเราถึงได้พระเราถึง
เอ้ย ได้หนังสือมาก่อนเหรอ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เราก็เลยมาเทียบ
ไปก็ไปหาพระที่บ้าน
ใช่ครับเป็นมาเทียบเอ้าด้านหลังเหมือนกันเลยเขาเรียกว่าหลังมันหลังปาด
อ่า
อ่าเป็นช่างศิลปะช่างชาวบ้านครับ
อ่า
แล้วเราก็ดูโอ้โหพระเราเหมือนหลายแบบเลยก็คือ เขาก็เล่นหากันครับเพราะว่าคนที่เขาเล่นอยู่เขาตอนนี้เขาขายยันต่างประเทศเลยครับ
นะโมก็ไปดูไปค้นดู
ใช่ครับ ใช่ครับไปค้นดู
ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ก็ได้มาหลายพิมพ์เลยมีอยู่หลายพิมพ์เลยแล้วก็แล้วนโมคิดว่าเป็นพระชุดนี้เป็นพระที่ทันสมเด็จโตสร้าง
ก็เลยส่งประกวด
ใช่ครับเลยส่ง
ให้คนอื่นช่วยดูให้
ใช่ครับผมให้คนอื่นช่วยดูให้
คือคนคนไม่เป็นพระต้องให้คนอื่นช่วยดูให้
ใช่ครับเพราะว่าเป็นพระกุนะครับพระกุก็สภาพก็จะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยของเราองค์
ครับ ครับ มีแค่นี้
มีแค่นี้ครับ
คลิปนี้วันเราอัดกันวันที่สิบเก้า กรกฎาคม
กรกฎาคมใช่ครับ
ถ้าใครดูวันที่เดือนหน้ากรกฎาสิงหากันยานะครับ อาจจะพลาด
อาจจะหมดแล้ว
สำหรับคนที่พลาดในตำนานมีอะไรบ้าง
ใช่ครับในตำนานโหอาแปะลงสีครับผม
ในตำนานพลาด แปะแปะลงสีพลาดตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ครับแล้ว
มีคนเหมาไปหมดเลย
อ่าใช่ครับแล้วก็หุ่นพยนต์ครับผมหุ่นพยนต์แล้วก็บรรพวันทาเสมา
หุ่นพยนต์ อ่า
หรือ อ่าวัดเมื่อก่อนก็ออกวัดกลางคลองข่อยแต่เป็นช่างช่างหลวง
อ่า
อ่าแต่วันนี้เป็นช่างชาวบ้าน
อ่า
ช่างชาวบ้าน
ก็ไม่ได้ค้นหาไม่ได้ศึกษาว่าเป็นพระอะไร
ใช่ครับแล้วก็มีอีกหลายอย่าง
เดี๋ยวก่อน กรณีไอ้ อะไรนะที่ไปล่าสุดตัวสุดท้ายเนี่ยหุ่นพยนต์
หุ่นพยนต์ครับตัวสุดท้าย
หุ่นพยนต์ตอนแรกก็ ตอนนี้ขายหมดทั้งตัวเล็กตัวใหญ่หมดแล้ว
หมดแล้วครับตอนแรกตัวใหญ่นี่เราเราเอาน้ำมาถวายบูชาใช่คือเราเราบูชาอยู่แต่ว่าลูกค้าเรียกร้องครับแล้วเอามาเวลาตอนเราไลฟ์สดตอนคืนเราเอาวางไว้ตรงนี้ครับ
อ่า อ่า
แล้วเราก็ให้น้ำตอนลูกค้าเห็นก็เลย ขอเช่า
ถามว่าไอ้ตัวที่ไม่ได้ขายเนี่ย
ครับ
ขายไหม
<laughs> ใช่ครับตอนนี้เขาอยากบูชาครับคือเราฟังจากที่เขาพูดแล้วความตั้งใจเขาเราก็อ่ะแบ่งปัน
เออ อ่า
เบาๆวันนั้นแบ่งปันไปสามพันห้าร้อยบาท
ตอนเปิดแรกๆพันห้าหรือไง
เออตอนเปิดแรกๆพันห้าพันห้าสองพันอยู่ประมาณเนี้ย
ใครดูคลิปหุ่นพยนต์ใครดูคลิปแปะลงสีของนโมนะครับ
ไม่เกิน ครับ
ไม่ต้องถามนะครับรวมพระอื่นๆนะครับหมด
ใช่ครับหมดเลย
ดู ดูระยะเวลาที่ปล่อยหน่อย
ครับผมแล้วก็เวลาลูกค้าเช่าหุ่นพยนต์ไปเนี่ยเราประทับใจที่ว่างวดนี้เขาถูกหวยสองใบสามใบอ่าขอพรแล้วสำเร็จเราก็ภูมิใจครับว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยแบ่งปันให้ไปแล้วมันไปช่วยเหลือเขาได้
อ่า ครับ
อย่างที่เขาเขาคาดหวังไว้นี่มาล่าสุดล่าสุดประทับใจที่สุดเลยคือนี่ครับ
อ่า
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงคาดเชือกครับผม
ครับ
ลูกค้าไปเลี่ยมทองครับลูกค้าที่นครศรีธรรมราช เลี่ยมทองใส่สำลีมาให้ดูเลยถ่ายรูปมาให้ดู
อ่า แล้วส่งส่งส่งทองส่งทองมาด้วย
ดีใจ
หมอนทอง
อ่ะไม่ อ๋อหมอนทองโอ้ หมอนทองมังคุดทุเรียนกวนครับผมส่งมาให้กินที่บ้านเลย
เฮ้ยนโมพอพอพอมาอยู่วงการพระนี้มาอยู่บนพระขายพระทางทางทางช่องทางของผมเนี่ยคนรู้จักมากขึ้นนะ
ใช่ไหมล่ะ คนรู้จักมากขึ้นมิตรภาพที่อบอุ่นมากเลยบางคนรู้จักกันแบบว่า สนิทเลยครับเอาต้นกล้วยมาฝากห้าหน่อ
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ต้นกล้วยที่ส่งที่บ้านเนี่ยเอาส่งมาฝากเหรอ
ขนม ครับ มาฝากครับมาฝากห้าหน่อแล้วก็กล้วยอะไรเล็บมือนางเอามาอันนี้เอาฝากมาจากสุพรรณ
อ่า อ่า
ขนมสาลี่โอมาทีหนึ่ง มิตรภาพที่อบอุ่นมากนะโมคิดว่าครับแบบคนที่ไม่เคยรู้จักกัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแสดงว่าช่องผมก็ไปไกลดิ
ไปไกลครับไปไกลไปยันต่างประเทศนะโมก็ขายมาแล้วครับอินอินโดนีเซียแล้วก็อเมริกาพระพระส่งผ่านเครื่องบินเลยครับ
อ่าไป อ่ะส่งไปไหน อ่า
ใช่
ส่งผ่านเครื่องบินของเท่าไหร่
คงเราปะถ้าธรรมดามันก็เจ็ดร้อยห้าสิบแต่ถ้าแพงหน่อยแบบประกันด้วยอะไรด้วยก็พันกว่าบาท
อ่า พันกว่าบาท
ใช่ครับ
ส่งที่ไหนส่งที่ราชบุรีอ่ะ
ส่งที่ไปรษณีย์ครับต้องส่งไปรษณีย์ส่งพวกเคอรี่แฟตอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ไป ต้องส่งไปรษณีย์
ต้องส่งไปรษณีย์ครับผม
ไทย อันนี้เป็นไปรษณีย์ที่นี่อยู่ไปรษณีย์ไหนไปรษณีย์
ใช่ ไปรษณีย์ที่
ปากปากท่อ
อำเภอเมืองครับอำเภอเมืองราชบุรี
อำเภอเมือง ต้องไปส่งที่นั่น
ใช่ครับ
ไปถึงต่างประเทศเลยเหรอ
ใช่ครับผมไปต่างประเทศ
แล้วเขาไลน์มาเขาไลน์มา
เขาก็ใช่ครับเขาไลน์มา
อ่า
เขาไลน์มาแต่ว่าไม่ได้คุยกันแต่ว่าเราเราเป็นภาษาอังกฤษเราก็ใช้ตัวแปลภาษาครับ
อ่า
มันจะมีตัวแปลในโทรศัพท์ให้เราแปล
นี่คนบ้านนอกคนบ้านนอกขายผ้าไปถึงต่างประเทศ
ครับ ใช่ครับอินโดนีอินโดนีเซียครับเคยไปนั่งรอเที่ยงคืนกว่าจะมาครับนั่งเครื่อง
เนี่ย ที่ไหน
มาจากอินโดนีเซียที่วัดระฆัง
อ่า
แล้วก็เป็นวันครั้งเดียวที่ไปวัดระฆังโคติตา
ครั้งแรกของชีวิต
ชายไปนั่งสวดมนต์ชินบัญคาถาชินบัญชรอยู่แถวนั้น
ตกลงวันวันนั้นขายได้โย
ตอนนั้นขายไปได้หลายองค์ครับแสนกว่าบาทเพราะเราปล่อยไม่แพงครับต่อให้ก็เราก็คิดราคาคนไทยครับองค์ละพันห้าสองพันอยู่แค่นั้นตอนนี้ลูกค้าก็ถือถือบวกไปแล้วแสนสี่หมื่นกว่าบาท
อ่า อ่า งวดเดียว
มันจะครับ เราก็ไป
นโมนี่ขายพระแบบไม่เป็นพระแต่ขอให้มีความจริงใจ
ไม่เป็น ครับผมไม่มีความต้องมีความ
มันมีคนบอกว่านโมขายพระเก๊แล้วขอคืนไหม
โอ้ขอคืน ไม่น้ำโมไม่เจอนะครับไม่เจอไม่เจอคนท่อนนี้
อ่า อ่า
อืมส่วนมากจะเจอคนพอใจมากกว่า
อ่า
มาถ้าไม่พอใจหรือเขาเงียบไปเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะแล้วเขาก็ไม่ได้บอก
อ่าแต่ก็ไม่มีคืน
ไม่มีครับไม่มี
หุ่นพยนต์ไม่มีคืนแปะลงสีไม่มีคืนเขาจะไปต่อราคาสี่เท่าห้าเท่าสิบเท่านี่เรื่องของเขา
ไม่มีคืน อันนั้นแล้วแต่ใช่ครับแล้วแต่เขาเลย
อ่านโม ปลูกกองข่อยมีพิมพ์อะไรบ้างที่ที่พอมี
ครูวัดกังข่อยพิมพ์พระประธานครับ
อ่า
พิมพ์ใหญ่พระประธาน
พิมพ์ใหญ่พระประธาน
ครับผมแล้วก็พิมพ์ใหญ่อะไรเกศทะลุซุ้มอ่ะ
อ่าเส้นได้
มีหลายพิมพ์ครับผมพิมพ์พิมพ์เส้นได้แล้วก็พิมพ์เจดี
ครับ ครับและและนี่เป็นอะไรอันนี้เป็นยืนเลย
อันนี้เป็นยืนครับเป็นรูปท่านยืนอันนี้ที่ว่าอยู่ที่โคนต้นโคนต้นโพอะไรมันมีประวัติอยู่ครับอันนี้
เป็น ครับ ครับ
ใช่ครับ
นโมรู้สึกไงพระกุวังตองข่อยเขาไม่เป็นที่ยอมรับทั้งหมดหรือแล้วแต่เขา
อ่าความจริงแล้วแต่เขานะแต่ใจนโมเนี่ยคิดว่าเนี่ยเป็นพระที่ทันสมเด็จโตสร้างจริงๆแล้วตอนนี้ใจที่เราคิดว่าเราจะเอาเอา
อ่า
YouTube นโมอยากให้คนที่ตามหาสมเด็จโต ตามหาสมเด็จระฆังเพื่อจะบูชาเนี่ยอ่าที่ว่าแท้บ้างปลอมบ้างอะไรเนี่ยแต่พระชุดนี้นโมมั่นใจว่าทันแน่นอนแล้วหน้าที่จะบูชาเอาไปแขวน
อ่า
คอมากเลยครับ
มีคนซื้อพระนโมแล้วไปแจกญาติเขาไหม
อ๋อมีครับมีซื้อไปซื้อไปเวลาซื้อไปก็เผื่อลูกเก็บไว้ให้สามองค์นะเก็บไว้ห้าองค์นะอะไรแบบเนี้ยมีมีหลายคนนะครับ
อ่า อ่า
ที่ซื้อไว้เก็บ
อ่าหลวงปู่ทิมขายดีไหม
หลวงปู่ทิมดีมากครับหลวงปู่ทิมดีมากเลย
ไอ้ หลวงปู่ทิมเกือบหมดแล้วไง
เกือบเกือบ เกือบหมดครับแต่ว่า
ใครดูคลิปหลวงปู่ทิมนะครับ
จะเหลือน้อย
วันนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคม ถ้าดูหลังจากนี้นะครับไปถามพระที่ไม่หมดแล้ว
หมดแล้วครับผมหลวงปู่ทิมนี่แบบว่าเราเราแบบว่าเราเชื่อด้วยความศรัทธาเลยว่าเออมีหลวงปู่ทิมแล้วมีเมตตามหานิยมทำให้ค้าขายดี
ครับ
แล้วนโมก็เลยขายไปได้แล้วก็เราก็ได้ทุนมา
อ่า
แล้วตอนนี้มีอยู่องค์หนึ่งครับนโม อ่าคือเราอาราธนาขอเลขแล้วก็ส่งกล้องไปที่องค์พระเราเห็นเป็นตัวเลขครับผมถูกหวยสามงวดติดกันเลยครับ
อ่า
ขอแต่ละงวดแต่ละงวดเลยจนงวดสุดท้ายบอกว่าถ้าถูกอีกจะเอาไปเลี่ยมทองสุดแล้วเลี่ยมขอบทองหมดไปสองหมื่นกว่าบาทให้กับองค์นั้นตอนนี้อยู่ที่บ้าน
ฮะ
อยู่อยู่ที่บ้าน
ไอ้วันหลังแขวนมาหน่อย
อ่าวันหลังแฟนต้องแฟน
ไอ้ทองสองหมื่นนี้เกือบห้าสิบตะเกือบสลึงดิ
ครับผมเกือบครับเราสั่งให้เขาทำกรอบกรอบ
หนาหน่อย
อ่าแล้วก็ฝากไปให้กับวัดก่อน
อ่า
ใช่
ใส่กรอบทองเลย
ใส่กรอบทองเลยครับเพราะว่าเราพูดไปแล้วไงเราขอไปแล้วแล้วเราบอกว่าถ้า
จะไม่ขาย
ถ้าถูกแล้วเราจะเลี่ยมทองก็ต้องเลี่ยม ขายหรือไม่ขายก็ต้องอยู่ที่คนซื้ออีกครับ
อ่า
ยอมจ่ายค่าทองเราด้วยหรือเปล่า
อ่า
ใช่ครับ
หลวงปู่ทิมนี่นะโมก็เปิดสองสามพัน
ใช่ครับตอนนั้นก็เปิดถูกตอน
นะโมอย่างกับอ่าอ่าพระครูวัดคลองข่อยเนี่ยถ้าเป็นนั้นเปิดห้าพันหรือเท่าไหร่
อันนี้ตั้งใจเปิดห้าพันแบ่งปันห้าพันครับ
ห้าพันณวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ
ใช่ครับ ครับผมแล้ว
แต่ถ้าหลังจากนี้นะคือคือมันมา
ถ้าหมดถ้าหมดแล้วหมดเลยครับ
หมดแล้วหมดเลย
ใช่
ถ้าถ้าเหลือสมมติว่าถ้าเหลือห้าองค์นี้โดนหกองค์หกเจ็ดพันแน่
ครับผมใช่เหลือน้อยก็จะแพงหน่อยแต่ว่า
มาก่อนได้เลือกสวยก่อนได้เลือกก่อน
ครับนโมจะถ่ายภาพให้ชมแบบชัดๆเลยหน้าหลังก่อนที่จะตัดสินใจ
ถ้า ไอคนที่บ่นนะครับเห็นเฉพาะขอบตรงนี้นะครับจากจะเห็นพระองค์จริงไปดูใน เฟซบุ๊ก อะไรนะโม
เฟซบุ๊ก นะโมเมืองราชครับ
ก็จะถ่ายรูปเป็นรูปภาพนิ่งไว้
ใช่ครับภาพนิ่งเป็นนะโมภาษาไทยครับนะโมเว้นวรรคเมืองราช
อ่านะโมเมืองราชแบบนี้เลยนะครับเข้าไปที่เฟซบุ๊ก
ครับผม
นะโมอย่างนี้นี่เป็นเบอร์โทรด้วย
ใช่ครับกด ใช่ครับเบอร์โทร add ไลน์ได้เบอร์บนนะครับผม
อ่าแล้วก็ถ้าจะได้อยากได้พระก็ดู
ใช่ครับได้ชมได้
ก็ดูรายละเอียดของพระเอา
เดี๋ยวนโมถ่ายให้ชมเลย
อ่า
องค์ต่อองค์
เสียดายตอนอยากจะขายเต่าตอนนี้เต่ายังไม่มีคนถามมีคนถามไหม
เต่ามีคนถามครับตอนนี้มีเอ่อลูกค้าที่สุพรรณบุรีครับ
อ่า
เขาเป็นอะไรหมอปศุสัตว์อ่ะเขาบอกว่าเขานัดจะมาแล้วก็
อ่า อ่า
ไม่มา
ไม่เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูนะครับเผื่อคนมีบุญบุญคนอื่นมา
ใช่ครับผม
ตอนเราเปิดไว้สามหมื่นถึงห้าหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่น
ใช่ครับ
นี่นะครับก็คือพระที่มีไม่รีบซื้อ พอจะรีบพอจะซื้อหมด
หมด
มันมีลูกค้าแบบนี้เยอะ
<laughs> มีเยอะครับเยอะเยอะ
เฮ้ยหลายหลายคนที่โทรมาหานโมนี่ถามพระเก่าๆที่นั่น
มีครับมีครับอาแปะโดยเฉพาะอาแปะนี่บ่อยมากเลยครับอาแปะถาม
อ่า
ถามใหญ่หมดเลยหมดเลย บอกนโมก็บอกหมดหมดหมดเงี้ยครับจน
ไม่มีนโยบายหาแปะที่อื่นมาใส่เด็ดขาดนะครับหมดแล้วคือหมด
ครับผมไม่ หมดแล้วหมดเลยครับผม
อย่างกับหลวงปู่ทิมเนี่ยก็ไม่เอาหลวงปู่ทิมที่อื่นมาขายเด็ดขาด
ก็ไม่เอาครับไม่เอามีอยู่เท่านั้นก็หมดแล้วก็หมดเลยครับ
ครับนโมพอมาขายพระชีวิตเปลี่ยนไกลไหม
ชีวิตเปลี่ยนครับก็มี ความเป็นอยู่ครับดูแลครอบครัวได้ดูแลมีลูกสองคนก็ส่งลูกเรียนเราเรียนรัฐเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับตอนนั้นก็หมดเงินเยอะ
อ่า อ่า อ่าคนหนึ่ง
แล้วก็ปลูกบ้านปลูกห้องแถวได้ซื้อที่ดิน
อ่า อ่า
ครับดูแลพ่อแม่ได้
นี่นี่ ทุกวันนี้ยังมีรายได้จากการขายพระไหมหรือพอได้
พอได้ครับพอได้พอได้ได้แทบทุกวันนะ
วันละกี่องค์
แต่มา วันละองค์สององค์ครับบางวันก็ได้เยอะครับ ใช่
พระไม่มีทุนขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ก็ไม่ขาดทุน
ขายเท่าไหร่ก็ไม่ขาดทุนเป็นสมบัติเป็นมรดกจริงๆครับอันนี้มรดก
อ่า เอ้ยผมนโมให้อะไรผมไปนะ
หุ่นหุ่นพยนต์หุ่นพยนต์ใช่
หุ่นหุ่นพยนต์ อยู่ที่ผมนะครับไม่ขายนะครับใส่ไปใส่กรอบใช้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับจำได้ครับ
เออ ขอให้ให้หุ่นพยนต์ตัวเล็กไป
ใช่ครับ
ผมไปใช้เหมือนกันนะครับ เอาไปใช้รักษารถเฝ้ารถ
อ๋อต้อง
เวลาเปิดกับประตูรถไว้นะครับ ไม่มีคนเข้าของเข้าของอาจจะเป็นรถเก่าก็ได้ น้ำมนต์เคยมีประสบการณ์จากพระที่นอกจากถูกหวยแล้วมีอะไรไหม
อืม ไม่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 ค่อยมีครับ
โชคลาภ
โชคลาภมีแต่โชคลาภครับโชคลาภค้าขายเนี่ยเราก็ทำให้เรารู้อย่างหลวงอย่างหลวงปู่ทิมเนี้ยโหทำไมพระถึงถึงนำเงินมาให้เราเนี่ยเราก็ศรัทธาไม่ใช่ว่าเราลบหลู่พระเลยนะ
พอแล้ว อ่า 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 ครับ
เราศรัทธาเขายิ่ง ครับผม
เราก็ไม่
ครับ
ไม่ไม่ไม่ลบหลู่
ไม่ลบหลู่ครับเคารพเลยใครแล้วผู้ยงผู้หญิงมาเดินใกล้เดินข้างไม่ได้นะโมไม่ชอบ
อ่า
ครับต้องห่างๆเดี๋ยวมาข้ามพระนะโมไม่ได้ครับ
ครับ อ่า
ใช่ ประมาณนั้น
นโมตอนนี้พอมีความรู้เรื่องพระบ้างเพราะอ่านหนังสือ
พอมีครับพอมีอ่านหนังสือแล้วก็ดูในเอ่อในโซเชียลบ้างในอินเทอร์เน็ตดูเรียนรู้รายละเอียดของพระบ้าง
อ่า อย่างหนังสือเล่มนี้ลงทุนซื้อเพราะอยากรู้
อยากรู้ใช่ครับหนังสือใช่ไหม
เนี่ยนี่ลงทุนซื้อเองเลย
ใช่ครับ
เพราะอยากจะรู้ว่าพระที่สมบัติตระกูลนี่มีอะไรบ้าง
ใช่ครับผมแล้วก็เอามาแล้วก็เหมือนกันเลยด้านหลังเหมือนเป็นกาบหมากครับเป็นรอยกาบหมากอะไร
อ่า อ่า เฮ้ยพอรู้เหมือนก็ก็
สร้างโบราณ
ถ้าถ้าไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็องค์ละพันสองพัน
ครับผมใช่ถ้าไม่รู้ก็ถูกใช่
<laughs> องค์ละพันสองพันแต่พอรู้ปุ๊บห้าพันเลย
ใช่ ครับแพงเพราะเราเราเชื่อด้วยว่าพระเรานี่ทันจริงๆครับ
ครับ
จะทันจริง
นี่นะครับนะโมเมืองราชถ้าใครอยากได้พระของนะโมนะครับรีบๆหน่อย
<laughs> ตรงนี้
นะโมในในไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ใช่ไหม
และไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ด้วยครับ
ตอนกี่โมง
ตอนประมาณสองทุ่มบางทีก็สองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่ม วันนี้วันนี้เลยเวลายัง
วันวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ละวันนี้รอพี่เทพมาตั้งแต่เช้าแล้ว
<laughs> อย่าบ่นไปเอามาด้วยกันนี่นะครับ
พอดีพอดีอยู่บ้านโน้นครับอยู่บ้านหนูใช่
อ่า ตอนแรกผมก็จะให้โทรมาทำคลิปตอนเช้าแล้วนะครับคุยได้คุยได้
ครับพอดีแม่โทรมาเห็นกลับบ้านดึก
อ่า
<laughs> ห่วงลูก
อันนี้ดึกดึกแล้วเหรอ
กลับมืดๆก็จะเป็นห่วง
อ๋อคนบ้านนอกคนบ้านนอกแค่นี้ก็ดึกแล้ว
ครับเพราะ นโมกว่าจะขับไปบ้านนู้นก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ นี่นะครับพระของนะโมเมืองราชนะครับ
ครับ
หมดแล้วหมดเลยส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับที่มีเล็กๆน้อยๆที่มีจำนวนไม่มากนะครับเข้าไปได้ดูทางเฟซนะโมทาง เฟซบุ๊ก
ใช่ครับใช่
นะโมเมืองราชเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับนะโมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากสวัสดีครับสวัสดี เอฟซี
พี่ใหญ่รบกวนปิดปิดปิดกล้องนะ
ปิดตรงสีแดงวะ
เออ